อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ้า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ตี้ภาคเหนือ
เช้านี้ตี้ภาคเหนือคุณผู้ชมครับ เดี๋ยวเฮาจะมาทำความฮู้จักนะครับ สำหรับเสาลดฝุ่น PM 2.5 โดยตี้บ่ต้องพ่นน้ำขึ้นบนฟ้า หรือว่าพ่นน้ำขึ้นบนอากาศครับ
แม่นเจ้า
รายละเอียดของเสาต้นนี้นะครับ จะเป๋นจาใดพ่อง จะได้มาอู้จ๋ากั๋นกับผู้ร่วมรายการในวันนี้นะครับ รองศาสตราจารย์ ดร.เศรษฐ์ สัมภัตตกุลครับ ฮักษาการแตนผู้อำนวยการสำนักบริการวิชาการ หัวหน้าศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพอากาศ CCDC มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ อาจารย์ สวัสดีครับ
สวัสดีเจ้า
ก่อนตี้จะอู้เถิงเสาครับ ผมใค่ฮู้จักศูนย์ CCDC ของ มช.
ครับ
ศูนย์นี้เป๋นศูนย์เกี่ยวกับอะหยังครับอาจารย์ครับ
ครับ ก่อนอื่นต้องขออภัยนะครับ ที่ไม่สามารถอู้เมืองได้นะครับ
บ่เป๋นหยังครับแต่ฟังฮู้เรื่องเนาะ
ครับ ครับ ฟังได้ครับผม ครับ ครับ ก็ศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศนะครับ หรือว่า Climate Change Data Center ชื่อย่อก็คือ CCDC ตั้งมาก็ประมาณ 7 ปีแล้วครับ ศูนย์นี้ก็จะทำเรื่องของข้อมูลของเรื่องของโลกร้อน
ครับ
ครับ แล้วก็โดยเฉพาะเรื่องของ PM 2.5 ครับ
เจ้า
ก็มีการพัฒนาตัวเครื่องมือนวัตกรรมนะครับ ที่ใช้สำหรับในช่วงของปัญหาวิกฤตฝุ่นควันในภาคเหนือครับ
เจ้า ครับ ตั้งมานานหรือยังเจ้าศูนย์นี้
ประมาณ 7 ปีแล้วครับผม
7 ปี
ครับ
ครับ
ก็จะมีการพัฒนาตัวแพลตฟอร์ม เจ้า แล้วก็ตัวระบบเซ็นเซอร์นะครับ ที่ชื่อว่า Dust Boy มีการติดตั้งตัวเซ็นเซอร์เนี่ยทั่วประเทศเลย ก็รายงานข้อมูล PM 2.5 นะครับ ติดตั้งที่โรงพยาบาล แล้วก็เทศบาลครับ
ครับ เจ้า แล้วก็วันนี้อย่างตี้เฮาหันข้างๆ ครับ อาจารย์คุณผู้ชมครับ ก็จะมีเปิ้นฮ้องว่าเสาลดฝุ่น PM 2.5 อี้ตวย
เจ้า
ครับ
อยากฮู้ว่าเรื่องของเสาลดฝุ่นเนี่ยมีที่มาที่ใดจะใด ใผเป๋นคนฮ่วมกั๋นคิดค้นขึ้นมาเจ้า
ครับ ก็คือจริงๆ เนี่ยทาง CCDC นะครับ มีการพัฒนาหลายนวัตกรรมนะครับ ก็เริ่มต้นจากตัวของเซ็นเซอร์ ทีนี้เราก็อยากจะทำในเรื่องของระบบบำบัดคุณภาพอากาศภายในอาคาร ก็พัฒนาตัวระบบเติมอากาศความดันบวกนะครับ
ครับ
ทีนี้ก็เริ่มมีการพูดคุยกันครับว่าในห้องที่เป็นแบบ indoor เนี่ย เราสามารถจัดการได้ละ เราอยากได้พื้นที่เพิ่มขึ้นนะครับ อย่างเช่นที่เป็นพื้นที่แบบกึ่งเปิด หรือว่าเป็น semi outdoor หรือว่าท้าทายที่สุดเนี่ยก็คือเป็นพื้นที่แบบ outdoor เลย หรือว่าพื้นที่แบบเปิดโล่งนะครับ ก็ได้มีการรวมตัวกันนะครับ ของกลุ่มที่เรียกว่ากลุ่มฟ้าม่วนนะครับ ก็จะมีสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวนะครับ
ครับ
แล้วก็จะมีสถาบันพหุศาสตร์ มช. แล้วก็ยูนิเซิร์ฟนะครับ เข้ามาร่วมกัน แล้วก็พัฒนาตัวเสาลดฝุ่นนี้ขึ้นมาครับ
ครับ ครับ ก็เป๋นหลายภาคส่วน
แม่นละเจ้า
ครับ อันนี้เป๋นปีแรกตี้เฮามีเสาต้นนี้แม่นก่อครับอาจารย์
ใช่ครับ อันนี้เพิ่งเป็นปีแรกเลย ก็ยังอยู่ในขั้นที่เรียกว่าเป็นการวิจัยอยู่นะครับ เพราะว่าอย่างที่แจ้งให้ทราบครับ งานวิจัย ที่เป็นเครื่องบำบัดอากาศภายในอาคารเนี่ยทำได้ง่าย แต่ว่าภายนอกอาคารเนี่ยเป็นเรื่องที่ท้าทายและทำได้ยากมากๆ อันนี้ก็ถือว่าเป็นต้นแบบนะครับที่ลองทำออกมาเพื่อจะลองดูว่าสามารถประยุกต์ไปในรูปแบบไหนยังไงได้บ้างนะครับ
ครับ พูดถึงจุดเริ่มต้นนะครับ ตี้ปากั๋นคิดค้นแป๋งเสาต้นนี้ขึ้นมาครับอาจารย์
ครับ
มันมีจุดเริ่มต้นได้จาใดบ่ฮู้ครับ
ครับ ทุกคนพยายามจะบอกว่าถ้ามีปัญหาฝุ่นควันเนี่ย เราก็แก้ไขปัญหาที่ต้นทางได้ไหมนะครับ แต่เราลองมาเป็นหลายสิบปีแล้วนะครับ การแก้ไขต้นทางโดยเฉพาะภาคเหนือเนี่ยทำได้ค่อนข้างยากมากๆ ครับ ก็จำเป็นต้องมีการบรรเทาแล้วเยียวยาไปก่อน ทีนี้เราจะบอกว่าตอนฝุ่นมาเนี่ยก็ใส่หน้ากากสิ อยู่ในห้อง safety zone สินะครับ เราคงไม่สามารถอยู่ทั้งวันได้ เราต้องใช้ชีวิตอยู่ภายนอกอาคารเหมือนกันนะครับ
ครับ
ก็เลยว่างั้นลองดูซิว่าเราพัฒนาเครื่องไม้เครื่องมือเนี่ยที่สามารถลดฝุ่นภายนอกอาคารได้ไหมนะครับ ก็เลยมองดูเทคโนโลยีของประจุลบนะครับ ซึ่ง
เจ้า
มีคุณภาพในการจับฝุ่นได้นะครับ และให้ฝุ่นตกลงพื้นนะครับ
เจ้า
ครับ
ก็คือไอเดียต๋อนแรกคือกึ๊ดว่าจะสร้างเป๋นเสา
ครับ
ต๋อนแรกก็คือเริ่มต้นว่ามันจะต้องเป๋นเสาเลย อี้แม่นก่อเจ้า
ครับ ก็คือเราเห็นต่างประเทศนะครับ อย่างเช่นประเทศจีนนะครับ
ครับ
ครับ มีการสร้างเป็นหอคอยฟอกอากาศนะครับ
เจ้า
ก็สูงประมาณ 150 เมตรเลยนะครับ ในเกาหลีนะครับ หรือไต้หวันก็มีเหมือนกัน ครับ แต่ก็ไม่ได้สูงมากนะครับ ทีนี้เราจะไปสร้างแบบนั้นเนี่ยลงทุนสูงนะครับ แล้วก็อาจจะไม่สวยด้วยนะครับ
เจ้า
เราก็เลย เอ๊ะ อยากจะได้อะไรที่มันกระทัดรัด แต่ว่าสามารถทำงานได้นะครับ เจ้า ก็เลยออกมาเป็นในรูปแบบของเสาที่เราจะติดตั้งในจุดที่คนเดินผ่านไปผ่านมานะครับ เราสามารถที่จะช่วยบรรเทาและเยียวยาได้นะครับ
อ๋อ เจ้า
อันนี้สูงประมาณกี่เมตรครับอาจารย์ครับ
ครับ ก็ประมาณสัก 2 เมตรนะครับ
2 เมตรเนาะ
เจ้า
ระดับของคนหายใจก็คือประมาณสัก 1.5 ถึง 1.8 เมตรนะครับ
เจ้า
เรากะว่าในตัวของเสาเองเนี่ยจะมีการปล่อยประจุลบออกมา
เจ้า
นะครับ ประมาณ 20 ล้านอนุภาคนะครับ ก็สามารถที่จะจับฝุ่นที่ล่องลอยอยู่ในอากาศได้บางส่วนนะครับพอจับเสร็จปุ๊บก็ตกลงพื้นนะครับ
เจ้า
เราก็คาดว่าในบริเวณใต้เสาเนี่ยน่าจะมีฝุ่นที่เบาบางลงไปจากฝุ่นเดิมที่ค่อนข้างหนาแน่นนะครับ
ครับ
ถ้ามีการติดตั้งเยอะขึ้นเป็นโหนดนะครับ หรือว่าเป็นบริเวณ area ที่สามารถทำการได้ ก็จะสามารถที่จะเป็น safety zone ได้ครับ
เจ้า
ก๋านทำงานของเสาเนี่ยครับ มันทำงานจะใด ต๋อนนี้คือต้องใจ๊ไฟเสียบไฟตลอดอีกครับอาจารย์
ครับ จริงๆ เราออกแบบมาเป็น 2 ระบบนะครับก็คือระบบที่ใช้ไฟแบบโซลาร์เซลล์นะครับ
ครับ
เจ้า แล้วก็ระบบนี้ก็คือเป็นระบบที่ใช้ไฟบ้านได้เลย 220 โวลต์นะครับ
เจ้า
ระบบที่เราติดตั้งที่
ครับ
สถานีตำรวจท่องเที่ยวเชียงใหม่นะครับ ที่ถนนราชดำเนินเนี่ย เราก็ติดตั้งแบบเป็นโซลาร์เซลล์เลย
เจ้า
นะครับ แล้วก็มีแบตเตอรี่สามารถทำงานได้ประมาณ 12 ชั่วโมงนะครับ ก็ใช้พลังงานหมุนเวียนนะครับ โดยที่ไม่ต้องใช้พลังงานจากบ้านเรานะครับ
ครับ
ทีนี้ติดตั้งในพื้นที่แบบ semi-outdoor เนี่ย เราก็สามารถประยุกต์มาใช้ที่เป็นไฟบ้านได้ 220 โวลต์นะครับ
เจ้า
อ๋อ ตอนเนี้ยเขาเสียบไฟทำงานแล้วมันก็ครับ
ครับผม ใช่ครับใช่ครับแล้ว
แต่เสียงมันเงียบมากมันเหมือนเสียงแล้วนะครับอาจารย์ครับ
อืม เนาะ
ใช่ครับเพราะว่าไม่มีส่วนของการเคลื่อนที่เลยนะครับไม่มี moving part อย่างเช่นตัวพัดลม
กัน อ๋อ เจ้า
อ๋อครับ
นะครับเราใช้การเคลื่อนที่ของอากาศนะครับใช้การพาของอากาศ
เป็น การทำงานของประจุลบอย่างค่อยฮู้ว่าตรงไหนนี่มีอะหยังพ่องอะเจ้าที่จะปล่อยออกมา
ใช่ครับ ก็จะมีตัวโหนดนะครับในการที่จะสร้างประจุลบออกมานะ
ครับ
เจ้า
ครับก็จะมีลักษณะของตัวแปลงในการที่จะ
ครับ
generate นะครับในตัวของประจุลบ
กองนี้คืออย่างก็ครับอาจารย์ครับกองตีหันตะกี้
กล่องนี้เป็นตัว smart นะครับใช้ในการ
อ๋อครับ
ควบคุมนะครับอย่างเช่นเรา
ครับ
อืม
อาจจะดูข้อมูลของฝุ่นนะครับว่า
เจ้า
ครับ
ข้อมูลของฝุ่นเท่าไหร่บ้างนะครับให้ตัวระบบเนี่ยทำงานนะครับแล้วก็ตั้งเวลาด้วยนะครับอย่างเช่นอยากให้ทำงานเวลาช่วงไหนอย่างเช่นเราจะมีถนนคนเดินช่วงเย็นใช่ไหมครับ
อืม อ๋อ เจ้า
ครับ
ก็ให้ทำงานในช่วงเย็นก็ได้จะได้เก็บพลังงานเอาไว้ได้นะครับ
อื
เจ้าอย่าง
ครับ
ม
เรื่องความทนทานต่อสภาพอากาศแดดฝนอันนี้
ครับตัวนี้นะเราดีไซน์มาให้สามารถทนแดดทนฝนได้ก็คืออยู่ในพื้นที่
เจ้า อืม
outdoor เลยนะครับ
เจ้า
ครับ
ตอนนี้ก็คือเรารอในเรื่องของผลการทดสอบเราได้มีการทดสอบในพื้นที่ของห้องปฏิบัติการแล้วนะครับที่
อืม
ครับ
เจ้า
มจท.แล้วก็กำลังทดสอบอยู่นะครับที่มทรล้านนาดอยสะเก็ดนะครับแล้วก็จะมีการทดสอบที่เป็น
อืม
outdoor ด้วยนะครับทั้งในเชียงใหม่เองแล้วก็
ครับ
ที่เชียงรายครับ
อืม
ตีหันนี่ก็คือเป็นฮูฮูจะอี้เป็นตีแบบ
ครับ
ตัวปล่อย
เป็นต่อปล่อยอีกครับอาจารย์ครับ
ปล่อยประจุอีกอะค่ะ
ใช่ครับตัวปล่อยก็จะอยู่ด้านในนะครับแล้วก็ทำให้ประจุลบเนี่ยสามารถที่จะกระจายออกไปได้ง่ายขึ้นเรา
ครับ
เจ้า
ดีไซน์เป็นวงกลมนะครับเพราะว่าพื้นที่ใน
ครับ
อืม
การกระจายจะได้อยู่รอบๆบริเวณเสานะครับสักประมาณ1
อืม
ถึง 1.5 เมตรนะครับรอบๆเสาต้นนี้นะครับ
อ๋อ
อ๋อหนึ่งตอน
เจ้า ในระยะนี้
ผมนั่งนี่ก็คือได้อยู่
เราก็นั่ง
ได้อยู่ครับได้อยู่ครับ
อีเนาะ ครับ
อากาศดีละ
ครับ
<laughs> ตอนนี้
ครับ
ครับ
ก็เรียกว่าลดลงนะครับจากปกตินะครับที่เราไปทดสอบมานะครับก็สามารถถ้าเป็นพื้นที่แบบปิดนะครับหรือพื้นที่กึ่งปิดเนี่ย
เจ้า เออ เจ้า
ครับ
ก็สามารถลดฝุ่นได้มากกว่า 50% นะครับ
อื
อืม
ม
ภายในครึ่งชั่วโมงแต่ว่า
อื
outdoor เนื่องจากว่ามันมีหลายปัจจัย
ม
ครับ
เจ้า
มันมีทั้งเรื่องของลมด้วยนะครับแล้วก็เรื่องของกระแสลมนะครับแล้วก็ทิศทางของลมเพราะฉะนั้นการที่เกิดประจุลบเนี่ยมันก็อาจจะไม่ได้ลงมาข้างล่างอาจจะมีการกระจายไปทางอื่นก็ได้นะครับในเวอร์ชั่นต่อไปก็มีการติดตั้งตัวพัดลมเพิ่มขึ้นนะครับเพื่อบังคับ
เจ้า อืม อ๋อ เจ้า อืม
อืม
ทิศทางให้ไหลลงมาข้างล่างได้มากขึ้นครับ
ครับ
เจ้า
อันนี้คือมันเหมือนต้องมีไส้กรองอะไรอย่างที่เป็นแบบเครื่องกรองอากาศฟอกอากาศจะอันแบบใจมันก็ครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับ อันนี้ถือว่าเป็นจุดแข็งของการทำงานแบบประจุลบเลยนะครับ
อ
ครับ
ก็ไม่จำเป็นต้องมีไส้กรองเพราะนั้นก็คือจะไม่มีขยะเหลือทิ้งอยู่นะ
ืม
อ๋
ครับ
เจ้า
ครับ
อ
จากการทำงานของประจุลบอย่างเดียวเลย
ใช่ครับ
ครับ
เจ้าและทีนี้จะเริ่มทดลองในพื้นที่ไหนพ่องเจ้าในจังหวัดเชียงใหม่
ครับตอนนี้ก็ได้ทดสอบใน หน้าสถานีตำรวจท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่นะครับ
ครับ
แล้วก็เดี๋ยวจะมีการไปทดสอบที่บริเวณชายแดนแม่สายจังหวัดเชียงรายด้วยนะครับเพราะว่าจุดนั้น
อืม เจ้า
อืม
ก็ เขาบอกว่าไม่มีฮอตสปอตนะครับแต่ว่าค่าฝุ่นสูงมากเพราะว่าเป็นฝุ่นควันข้ามแดน
อืมนั่นละ
อ๋
นะครับแล้วก็มีคนท่อง
เจ้า
อ
เที่ยวในตลาดชายแดนค่อนข้างเยอะ
ครับ
นั้นก็ถ้ามี
อืม
ครับ
การติดตั้งเสาเราสามารถลดฝุ่นได้ก็ถือว่าจะได้ช่วยบรรเทาและเยียวยาได้บ้างนะครับครับ
อืม
อืมเจ้า
พอเครื่องตรงนี้มันทำงานอ่ะสมมุติว่าตอนก่อนหน้าเนี่ยตรงนี้ฝุ่นเกินค่าแล้วพอเอาเครื่องมาตั้งไว้
ครับ ครับ
มันใช้เวลาเมินก่อครับ ตี้แบบค่าฝุ่นมันลดลงนะครับอาจารย์
ครับ ก็ต้องขึ้นอยู่กับเรื่องของปริมาณลมนะครับ แล้วก็กระแสลมด้วยนะครับ
เจ้า
ถ้าลมนิ่งๆ เลยนะครับ อย่างเช่นในช่วงเนี้ยเชียงใหม่ หรือว่าภาคเหนือเนี่ยลมสงบอยู่แล้วนะครับ
ครับ
เจ้า
ก็ใช้เวลาที่ในการลดฝุ่นเนี่ยได้พอสมควร ก็คาดว่าตอนนี้ที่จากข้อมูลนะครับ ก็ลดได้ประมาณสัก 15-20% นะครับ ที่เป็นแบบ outdoor นะครับ ในบริเวณใต้เสานะครับ
ครับ
แต่ว่าต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้คิดว่าเครื่องเนี้ยติดตั้งมาเพื่อลดฝุ่นทั้งจังหวัดนะครับ หรือว่าทั้งพื้นที่ขนาดใหญ่นะครับ เราใช้เป็นพื้นที่เฉพาะจุดเล็กๆ อย่างเช่นตลาด หน้าโรงเรียน หน้าโรงพยาบาลเป็นต้นนะครับ
เจ้า
อ๋อ ก็วัดจังอี้เลยครับ ว่ามันก็จะหันลดลงไปเลย
ใช่ครับ ก็นี่ก็แสดงให้เห็นว่ามันมีประจุลบที่ถูก generate ออกมา
ครับ
ประจุลบก็จะไปจับฝุ่นที่เป็นประจุบวกนะครับ เมื่อมีน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ตกลงพื้นนะครับ เมื่อตกลงพื้นแล้วก็มีความเสถียรละ มันก็จะไม่ปลิวไปไหนละครับ
เจ้า
ครับ
ถือว่าติด ตอนนี้ทดลองติดในย่านชุมชน แล้วก็ตี้พื้นที่ตี้มีฝุ่นควันนักไปก่อนนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ แต่ต้องบอกว่าเราก็วางแผนนะครับที่จะประยุกต์ใช้รูปแบบเนี้ยอีกหลากหลายที่นะครับ อย่างเช่น ครับ ป้ายรถเมล์
เจ้า
นะครับ หรือว่าในพื้นที่ที่เป็นแบบกึ่งเปิดนะครับ ที่เป็นห้องโถง อย่างเช่น คนไข้รอพบแพทย์นะครับ ที่โถงโรงพยาบาลเป็นต้นนะครับ ครับ
ก็จ้วยก๋านทำงานของเครื่องฟอกอากาศได้ตวยอะเจ้า
ใช่ครับ เพราะว่าเครื่องฟอกอากาศก็จำเป็นจะต้องเป็นเครื่องขนาดใหญ่ใช่ไหมครับ
เจ้า
ครับ
หลายคนก็คือถ้าเป็นเครื่องขนาดใหญ่ก็ต้องลงทุนสูง แล้วก็ต้องลงทุนในเรื่องของไส้กรองด้วย ตัวนี้ก็ช่วยได้เยอะครับผม
เจ้า
ครับ
ถ้าพูดถึงต้นทุนตึงหมดตึงเสี้ยงประมาณต้นหนึ่งเต้าใดครับอาจารย์
ครับ ตัวนี้ก็จะมีต้นทุนนะครับ หนึ่งก็คือในตัวของการสร้างประจุลบนะครับ แล้วก็ตัวของโครงสร้าง
ครับ
นะครับ ที่เป็นตัวการกระจาย แล้วก็เป็นโครงเคสนะครับ ถ้าเป็นแบบ outdoor นะครับ ก็จะมีที่เป็นโซลาร์เซลล์
เจ้า
นะครับ กับเรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ แล้วก็จะมีเสากับเรื่องของตอม่อคอนกรีตนะครับ
ครับ
ตอนนี้ต้นทุนก็อยู่ประมาณสัก เนื่องจากว่ายังไม่ได้เป็นแบบอุตสาหกรรมนะครับเป็นแบบพัฒนาอยู่
เจ้า
ก็อยู่ประมาณ 4-5 หมื่นบาทครับ แต่เราก็อยากจะลดต้นทุนให้มากกว่านี้อีกนะครับ
เจ้า
ถ้าได้มากกว่านี้สักครึ่งหนึ่งนะน่าจะดีนะครับ และสามารถกระจายในพื้นที่ได้เยอะขึ้นนะครับ
เนาะ
เจ้า
ครับ
อย่างน้อยก็คือแบบต่างอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอย่างเงี้ย
แม่นละ
ก็น่าจะแบบเอาไปใจ๊ในชุมชนตั๋วเก่าได้
เจ้า เพราะว่าก๋านติดตั้งก็คือถ้าเป๋นโซลาร์เซลล์ก็บ่ยากเลย แค่ยกตั๋วนี้ไปตั้งไว้ตี้มันฐาน ใช่ครับ มันมั่นคงนี่ก็ได้แล้ว
ครับ
แต่ในมุมของนักวิจัยเนี่ยก็ถือว่าเป็นความท้าทายนะครับ เพราะว่าเรื่องของ outdoor เนี่ยไม่ค่อยมีใครอยากทำเพราะว่าก็จะมีเรื่องของข้อถกเถียงนะครับ
เจ้า
หรือว่าข้อโต้แย้งค่อนข้างเยอะ แต่เราก็คิดว่าถ้าไม่เริ่มต้นก็จะไม่ได้มีการประยุกต์นะครับ ก็ต้องเริ่มต้นทำครับ
เจ้า
ตอนเนี้ยเครื่องนี้ก็คือทำงานอยู่เหมือนกันครับ
ใช่ครับ
ในห้องแสดงของเฮาก็ฝุ่นก็ลดลงเต็มเหมือนกันครับอาจารย์
เจ้า
ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ อยู่ตี้ 15 เลยเหรอ 15
ใช่ครับ
อ๋อ
คือถ้าไปอยู่ เถิบไปไกลหน่อยเนี่ยก็จะอาจจะประมาณสัก 25 ถึง 30 นะครับ เพราะว่าอันนี้เป็นพื้นที่ห้องส่ง
เจ้า
ถ้าออกไปข้างนอกวันนี้ก็ประมาณ 100 นะครับ ก็พื้นที่ทำการก็คือจะมีประจุลบออกมา
เจ้า
นะครับ ในบริเวณรอบๆเราเนี่ย ซึ่งไม่มีลมอยู่แล้วนะครับ ประจุลบก็จะไปจับประจุบวกแล้วก็ตกลงพื้นครับ
ยิ่งอยู่ในพื้นที่ปิดก็ยิ่งมีประสิทธิภาพ
ใช่ครับ
เจ้า ก็จะเห็นว่าอากาศนี่คือค่าฝุ่นลดลง
ใช่ครับ แล้วประจุลบก็จะสามารถเคลื่อนตัวไปได้นะครับ งั้นก็ไปจับฝุ่นในที่อื่นได้ ถ้าเป็นเครื่องฟอกอากาศก็อาจจะอยู่ตั้งในบริเวณนี้นะครับ ถ้าไม่มีอัตราการไหลในอากาศในห้องเพียงพอ ก็อาจจะไม่สามารถจะจัดการกับทั้งบริเวณทั้งห้องได้ แต่ถ้ามีการติดตั้งเสาลดฝุ่นกระจายตามมุมต่างๆของห้อง ก็สามารถช่วยในการลดฝุ่นได้ทีเดียวได้ครับ
อ๋อ
เจ้า
อันสมมุติว่าอย่างมุมเนี่ยโอเคละ
ครับ
ก็ย้ายไปอยู่แหม
ก็ติดตั้งเพิ่มต้น ติดตั้งเพิ่มนะครับ ใช่ครับสักประมาณสี่ต้นแต่ละมุมของเสาลดฝุ่นละห้องนะครับ
เจ้า
ครับ
ครับ อย่างผมอยู่นี่ประมาณแบบเกือบ 2 เมตร ตอนนี้ก็อยู่ตี้ 19
ครับ เมื่อกี้วัดอยู่ข้างนอกเนี่ยอยู่ประมาณสัก 25 นะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าไปแหมอีกเหรอ จะได้
<laughs> ครับ
ยิ่งอยู่ใกล้ก็ยิ่งอากาศดี
ยิ่งอากาศดีขึ้น อ๋อ 18 แล้วหั้นก็ 17 ละเอียะ ขยับมา
ใช่ครับ ติ๊กๆ อะ เพราะว่ามีประจุลบที่อยู่บริเวณของเรานะครับ
เป็นเชิงประจักษ์เลย
แล้วก็ประจุลบเนี่ยก็เป็นผลดีต่อร่างกายด้วยนะครับ เพราะว่าเขาสามารถจับอนุมูลอิสระได้
เจ้า
นะครับ แล้วก็ในฝุ่นเนี่ยเขาบอกว่าความอันตรายของฝุ่นก็คือว่า
เจ้า
อาจจะมีสารเคมีหรือว่ามีเชื้อโรคอยู่ในฝุ่น งั้นการยิ่งจับฝุ่นตกลงพื้นเนี่ยก็ยิ่งช่วยได้เยอะครับ ครับ
อย่างนี้อนาคตนี่ยอดสั่งซื้อนี่ถล่มทลายแน่ๆ เลย
ครับ ก็น่าจะมีนักวิจัยนะครับ มีนักประดิษฐ์นักพัฒนาเนี่ยเอาไปขยายผลต่อยอดนะครับ แล้วก็ร่วมกัน เพราะว่าปัญหาเรื่องฝุ่นเนี่ยต้องยอมรับว่าคงอยู่กับพวกเราอีกนาน
เจ้า
ครับ
นะ
แม่นละ
ก็ต้องช่วยกันครับ เราไม่สามารถที่จะให้องค์กรใดองค์กรหนึ่งนะครับ หรือว่าภาครัฐอย่างเดียวเนี่ยจัดการได้ ประชาชนก็ต้องลุกขึ้นมานะครับ ว่าเราจะสามารถช่วยเมืองยังไงได้บ้าง คนกรุงเทพฯ คนในภาคอื่นก็อาจจะไม่เข้าใจบริบทของการเกิดปัญหาในภาคเหนือนะครับ เพราะว่าเรามีปัญหาที่ค่อนข้างซับซ้อน งั้นคิดอะไรได้ ทำอะไรได้ ก็ต้องเริ่มลงมือทำแล้วครับ
แม่นละเจ้า
ครับ
อย่างตอนตี้มีข่าวออกไปนี่ โอ้โห ทุกคนสนใจกันทั้งประเทศเลย
ครับ
ตอนนี้มีสถาบันอื่นๆ หรือตี้ไหนมาขอดูงานกันพ่อง
ครับ เจ้า ก็จะมีทางกระทรวงอุดมศึกษา
ครับ
วิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรมนะครับ ที่จะมาดูงาน แล้วก็จะมีการขยายผลนะครับ ก็อาจจะมีการให้งบประมาณในการที่ทำวิจัยเพิ่มเติมนะครับ มีการทดสอบนะครับว่าไม่ได้มีผลกับสุขภาพของมนุษย์นะครับ ก็ทดสอบผลไฟฟ้านะครับว่ามีความปลอดภัย
เจ้า
แล้วก็ทดสอบในเรื่องของมาตรฐานนะครับ ว่าสามารถจับฝุ่นได้อย่างไรบ้างนะครับ เพื่อให้เกิดความมั่นใจกับภาครัฐว่าสามารถใช้งานได้จริงนะครับ
ครับ ก็ติดตั้งก็บ่ยากเนาะ อู้ถึงถ้ามีอุปกรณ์อย่างครบหมดแล้วอี้นะครับ
ครับ
แม่น
แต่ก็ต้องเป็นผู้ตี้เชี่ยวชาญ ตี้มีความฮู้อยู่แล้ว
ในการดูแลรักษาอย่างหมู่นี้ยากก่อเจ้า เสาต้นนี้
เราออกแบบให้การดูแลรักษาเนี่ยทำได้ง่ายมากนะครับ
ครับ
แล้วก็สามารถที่จะเปลี่ยนโหนดของการสร้างประจุลบภายในได้นะครับ ถ้าเราใช้งานไปสัก 1 ปี แล้วประจุลบเนี่ยมันลดลงนะครับ เจ้า เนื่องจากประสิทธิภาพก็อาจจะสามารถเปลี่ยนโหนดนะครับ แล้วก็ใส่ตัวใหม่เข้าไปแทนได้ ก็สามารถทำงานได้เหมือนเดิมนะครับ
เจ้า
ครับ
ครับ
ก็คือ 1 ปี๋บำรุงรักษาเตื้อนึ่ง
ใช่ครับ แล้วอย่างที่บอกว่าทดแทนนะครับในการสเปรย์น้ำ เพราะว่าอย่างบางพื้นที่นะครับ บาง อบท. เนี่ยอยากจะบอกว่า เอ๊ะ เราพ่นน้ำเพื่อไปจับฝุ่นได้ไหม
เจ้า
แต่อนุภาคฝุ่นเนี่ยมันเล็กมากนะครับ เม็ดของน้ำเนี่ยมันใหญ่กว่า มันก็ไม่สามารถที่จะจับฝุ่นตกพื้นได้
เจ้า
แต่ว่าอนุภาคของประจุลบเนี่ยมันเล็กกว่านะครับ มันสามารถที่จะรวมตัวกับฝุ่นแล้วตกลงสู่พื้นได้ ก็จะดีกว่าการที่จะไปสเปรย์น้ำนะครับ เพราะว่า
เจ้า
มันก็จะเปลืองน้ำด้วยในหน้าร้อนเนี่ยนะครับ แล้วก็มันก็ไม่สามารถจับฝุ่นได้ด้วยนะครับ ได้ดีนัก เพราะประสิทธิภาพไม่ค่อยดีนะครับ
เอ๊ะ สมมุติว่าถ้าไปอยู่ในตี้แบบมันมีกลิ่นอย่างอื่นอีกเหรอครับอาจารย์
ครับ
กลิ่นตรงหั้นมันจะลดลงก่อ
ใช่ครับ ประจุลบเนี่ยก็มีอีกหนึ่งประสิทธิภาพก็คือ ครับ สามารถที่จะยับยั้งในเรื่องของกลิ่นได้นะครับ สามารถช่วยได้หลายอย่างนะครับ
เจ้า
ทั้งเรื่องของฝุ่นด้วย เรื่องของเชื้อโรคด้วยนะครับ แล้วก็เรื่องของกลิ่นได้ด้วยครับ
ข้อดีนักขนาดเลย เนาะ สำหรับเสาต้นนี้
แต่ก็ต้องออกแบบให้เต็มที่เต็มประสิทธิภาพนะครับ เพราะว่าฟังก์ชันในแต่ละพื้นที่เนี่ยอาจจะไม่เหมือนกัน
เจ้า
เงื่อนไขแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกัน ก็ต้องมาดีไซน์ครับว่ารูปร่างลักษณะของการทำงานของประจุลบเนี่ยจะเป็นแบบไหนยังไงได้บ้างนะครับ แต่ว่าต่างประเทศเนี่ยก็เริ่มมีการใช้งานเยอะขึ้นนะครับ
ครับ
เจ้า
ครับ ก็แล้วคิดว่าอยากจะให้เกิดการใช้งานแบบเนี้ยหลากหลายขึ้นอีก แล้วในอนาคตเนี่ยน่าจะมีเทคโนโลยีอื่นเนี่ยที่เอามาใช้เป็นไฮบริดกันด้วยนะครับ อย่างเช่นคลื่นวิทยุ
เจ้า
นะครับ อย่างเช่นเหมือน Wi-Fi เนี่ยก็สามารถกระตุ้นให้อนุภาคฝุ่นเนี่ยจับตัวกันแล้วตกพื้นได้เหมือนกันนะครับ ก็จะมีการนำเอามาใช้เป็นระบบไฮบริดร่วมกันครับ
อาจารย์มีเป้าหมายก่อว่าต่อไปเฮาแบบอัพเลเวล อัปเดตอะหยังมันหื้อมันมีประสิทธิภาพนักขึ้นเอี้ย
ครับ ตอนนี้เราก็ดีไซน์นะครับให้เป็น Smart DustPole นะครับ
เจ้า
ครับ เพื่อให้เราสามารถควบคุมระยะไกลได้นะครับ ถ้าเราสามารถวิเคราะห์ในเรื่องของการไหลของอากาศในพื้นที่ได้นะครับ ก็อาจจะมีการบังคับในตัวของลมและก็ประจุลบที่ออกมา
เจ้า
ให้สามารถจัดการฝุ่นในพื้นที่ได้ดียิ่งขึ้นนะครับ
อ๋อ ครับ อย่างตี้ศูนย์ CCDC เนี่ยก็จะมีห้องตี้มอนิเตอร์
ครับ
มอนิเตอร์ตั๋วเสาแต่ละเสานี่ตวยว่าการทำงานประสิทธิภาพเป๋นจาใดแม่นก่อเจ้า
ใช่ครับ เราก็จะมีระบบแพลตฟอร์มนะครับ ซึ่งเราสามารถวิเคราะห์ข้อมูลฝุ่นในพื้นที่ แล้วก็ข้อมูลฝุ่นที่ถูกการบำบัดแล้วจากตัวเสาเนี่ยเข้ามา เพื่อดูว่าข้อมูลเป็นอย่างไรบ้างนะครับ
เจ้า
แล้วก็ส่งไปทดสอบนะครับในหลายห้องปฏิบัติการเพื่อยืนยันนะครับว่าเสาตัวเนี้ยทำงานได้จริงนะครับ
ครับ เสานี้นอกจากตี้อาจารย์บอกว่าของจีนตี้สูงถึง 150 เมตร
ครับ
ของประเทศไทยจังหวัดอื่น มออื่นนี่เปิ้นได้คิดค้น เปิ้นได้แป๋งจาอี้ก่อครับอาจารย์
ก็ผมคิดว่า
มีพ่องหรือยัง
หลายมหาวิทยาลัยเนี่ยเริ่มคิดเริ่มวางแผนแล้วนะครับ แต่อย่างที่แจ้งไปนะครับว่าการทำในพื้นที่ outdoor เนี่ยเป็นความท้าทาย แล้วก็ไม่ค่อยมีใครอยากจะทำนะครับ เพราะว่าก็จะเสี่ยงกับเสียงวิพากษ์วิจารณ์ค่อนข้างเยอะนะครับ เราเนี่ยอยากจะทำเป็นต้นแบบเพื่อนะครับ เพื่อกระตุ้นให้เกิดการสนใจนะครับ ว่าอันเนี้ยเรามีปัญหาจริงๆ
เจ้า
แล้วเราก็ต้องเหมือนคนจะจมน้ำอะครับ
เจ้า
เจออะไรโยนมาให้เราก็ต้องคว้าไว้ทุกอย่างอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคโนโลยีเนี่ยที่สามารถทำได้
ครับ
นะครับ แต่ต้องเริ่มทำเพื่อจะได้เกิดการขยายผลต่อยอดไปอีกนะครับ
ครับ
ครับ
ถ้าอย่างอี้คนตี้สนใจก็สามารถขอไปดูกระบวนการ ไปดูขั้นตอน
ได้เลยครับ ได้เลยครับ มาพูดคุยกันเผื่อจะเกิดความร่วมมือนะครับ แล้วก็เกิดการพัฒนาต่อยอดได้นะครับ เพราะว่าอันเนี้ยคงไม่ใช่เสาต้นสุดท้ายนะครับ แต่ว่าเป็นการเริ่มต้นในการพัฒนาต่อยอดยิ่งขึ้นไปอีกนะครับ
ครับ ศูนย์ของเฮานี่อยู่โซนไหนของ มช. ครับอาจารย์ครับ
อยู่ที่ชั้น 7 นะครับ อาคาร 30 ปี คณะวิศวกรรมศาสตร์
ครับ
นะครับ ถ้าท่านใดสนใจสร้างงานวิจัย สร้างนวัตกรรมนะครับ หรือว่าจะพัฒนาในพื้นที่ต่อยอดนะครับ ก็สามารถประสานเข้ามาได้นะครับ แล้วส่วนตัวเว็บไซต์นะครับ ก็ www.cmuccdc.org ครับ เรามีแอปพลิเคชันด้วยนะครับ ชื่อว่า AQIC Air Quality Information Center นะครับ ทั้งใน iOS และใน Android สามารถดาวน์โหลดและดูค่าฝุ่นได้ทั่วประเทศเลยนะครับ
โอ้ ครับ
อันนี้ก็เป๋นแหมนึ่งแอปพลิเคชันตี้เฮาเอาไว้เช็คค่า
แล้วก็จะมีการต่อยอดนะครับ ทำแพลตฟอร์มชื่อว่าห้องลดฝุ่นนะครับ ก็เป็นพื้นที่ปลอดภัยนะครับ ก็จะสามารถดูได้ว่าในจังหวัดเชียงใหม่เนี่ยมีห้องลดฝุ่นที่เป็น 1 ดาว 2 ดาว 3 ดาวที่ไหนยังไงบ้าง ถ้าอนาคตมีการติดตั้งเสาเพิ่มเติม ก็จะมีการดูข้อมูลได้ว่าสนามเด็กเล่นที่นี่นะครับ หรือว่าหน้าตลาดนี้ได้มีการติดตั้งแล้วค่าฝุ่นลดลงไปเท่าไหร่นะครับ ก็จะเป็นการเพิ่มข้อมูล PM2.5 ทั้งแบบ indoor แล้วก็แบบ outdoor ครับ
ครับ
เจ้า
ครับ
แอปตะกี้ตี้อาจารย์ว่าจื้อหยังก่อครับ
AQIC ครับ
AQIC
อ๋อ
ครับ ค้นหา AQIC ได้เลยนะครับ แล้วก็ดาวน์โหลดมา เจ้า ทั้งใน iOS แล้วก็ใน Android ครับ
ก็เป๋นแหมนึ่งนวัตกรรมเนาะ ตี้บ่ใจ้ว่าจะมาแก้ปัญหาได้ทันที แต่ก็ช่วยบรรเทาเบาบาง แล้วก็จะเกิดการพัฒนาต่อยอดต่อไป
ครับ ถ้ามีสิ่งเล็กๆน้อยๆที่เราสามารถช่วยประชาชนได้นะครับ เจ้า เพราะว่าเราก็กังวลในเรื่องของกลุ่มเสี่ยง
ครับ
นะครับ ผู้สูงอายุ
เจ้า
เด็กนะครับ แล้วก็คนที่เจ็บป่วยอยู่นะครับ ถ้าสามารถช่วยเขาได้ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างมุ้งลดฝุ่น ทำห้อง safety zone นะครับ ทำพื้นที่ปลอดภัย ผมคิดว่าพวกเราต้องช่วยกันทำครับ
ครับ ก็ต้องจ้วยกั๋นเหมือนตี้อาจ๋ารย์บอกแต๊ๆ คุณผู้ชม เพราะต๋อนนี้คือนอกจากตี้จะห้ามเผา ห้ามเผา ขอร้องว่าอย่าเผา อย่าเผา
ครับ
หลายๆ หน่วยงานก็พยายามตี้จะหาตางออกจะอี้
แม่นละ
ก๋านจ้วยเหลือประชาชน
เจ้า
โดยเฉพาะเรื่องของสุขภาพนี่อี้นะครับ
ใช่ครับ
ครับ วันนี้รายการเช้านี้ตี้ภาคเหนือนะครับ ต้องขอบพระคุณรองศาสตราจารย์ ดร. เศรษฐ์ สัมภัตตกุลครับ ฮักษาการแตนผู้อำนวยการสำนักบริหารวิชาการ หัวหน้าศูนย์ข้อมูลการเปลี่ยนแปลงสภาพภูมิอากาศ กว่า CCDC มหาวิทยาลัยเจียงใหม่ ขอบคุณอาจารย์
ครับ ขอบพระคุณครับ ขอบพระคุณครับ ขอบคุณครับ
ครับ คุณผู้ชม เดี๋ยวเฮายั้งกั๋นกำเดียวก่อนนะครับ เดี๋ยวช่วงหน้าจะได้มากวดสอบสภาพอากาศกั๋นต่อเลยครับ
อัปเดต อัปเดต กู้เรื่องราว เฮามีเรื่องเล่ากู้กู้เจ๊า ข่าวคราวตี้ไหน ใผเยียะอะหยัง อู้ม่วนถูกใจ๋ตั๋วแน่นอน ที่ภาคเหนือ